นี่ครับ มากินที่ป่าหญ้าครับหน้าริมผายนี่ครับ ริมผายประมาณของหมู่บ้านครับ บ้านน้ำพุครับ นี่ครับ สวยๆครับสวยๆสวยๆกับสุดหล่อกินด้วยกันครับ นี่ครับสายชนน้อยกับสายชนใหญ่ครับอยู่ด้วยกันครับ นี่ สวยๆกินให้อิ่มลูกก็ออกไป นั่นครับ แม่สายชนน้อยครับ ต้องให้กินให้อิ่มครับ ค่อยออกไปครับที่นี่บริเวณหน้า หมู่บ้านนะครับ นี่นะครับแม่สายชนน้อย นี่สวยๆครับสวยๆมองดูอะไรไม่รู้ มองดูอะไร ไม่รู้ กินให้อิ่มนะลูก กินอิ่มแล้วก็ออกไป ว่าแล้ว นี่ครับ บริเวณหน้าผายนะครับ ผายน้ำนะครับอุดมสมบูรณ์มากครับ แบบล้อมๆด้วยธรรมชาตินะครับ ล้อมๆไปด้วยธรรมชาตินะครับของหมู่บ้านนะครับ นี่นะครับ แม่สายชนน้อยกินกับสายชนน้อยสายชนใหญ่อยู่นู่นครับนะครับไม่ห่างกันนะครับ ดูนะครับนั่นๆๆหยอกกันนะหยอกกันครับหยอกกันครับ เล่นหยอกกันเลยหยอกกันเลย สายชนน้อยเอ๋ย เอา สายชนใหญ่ครับสายชนใหญ่ สายชนน้อยครับจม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  ไปด้วยกันแล้วครับไปด้วยกันแล้วไปด้วยกันแล้ว ทำอะไรทำอะไรทำอะไร หันไปแล้วครับไปแล้วครับไม่ห่างกันนะครับ หยอกกันตลอดเวลาเลย จะคอยหยอกกันตลอดเวลานะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กันและกันนะครับ กดติดตามกันเยอะๆนะครับเข้ามาแล้วก็ติดตามกันเยอะๆนะครับ หัวลำ ใจ งั้นก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ